ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายคืนวันนี้ก็จะขอพูดอนิบายการที่จะก้าวเข้าสู่ความเป็นโลโสดาบันต่อไปหากว่าบารรดาท่นระโยคาววจรทั้งหลายที่มีอารมณ์เข้าถึงแล้วก็ต้องขอประทานอภัยด้วยตั้งนี้เพราะอะไรก็เพราะว่า เพื่อบุคคลที่ยังเข้าไม่ถึงเป็นสำคัญสำหรับวันนี้ก็จะ,ะขอพูดจุดที่สำคัญที่สุดที่บรรดาพระโยคาววาจรท้ไหลายจะต้องสามารถทรงให้ได้ถ้าทรงไม่ได้ในจุดนี้การเป็นบัสดาบันไม่มีทาง บอกได้เลยบอกว่าไม่มีทางที่ผู้พูดวันนี้ก็ได้แก่บารมีสิบว่าบารมีสิบอย่างแต่ก็จงอย่าลืมว่าการพูดวันนี้เป็นการพูดถึงบารมีของพระโสดาบันเท่านั้นไม่ใช่บารมีของพระอาหารหันต์นี่ก็ต้องว่ากันไปตามขั้น มีบางทีหลายหลายท่านถามว่าบารมีสิบน่ะสามารถจะทรงได้ไหมก็สันทิสะบอกว่าไม่ไหวชาตินี้ทางชาติไม่สามารถจะทรงบารมีสิบได้ตอนนี้เพราะรอะไรเพราะว่าไม่ทราบว่าคำว่าบารมีมันแปลว่าอะไรคือ <c oughs> สำหรับคำว่าบารมีนี่แปลว่ากำลังใจ ความจริงบาร,รมีท่านแปลว่าเต็มนี่ตอนนี้ก็เคยไปเจ้งเขามันแล้วเจ้งใครเจ้งพระอาจารย์พระอาจารย์ใหญ่ท่านถามว่าคำว่าเต็มหมายความว่ยังไงเอาอะไรเข้ามาเต็มเรื่องอย่างทานบาร,รมีถ้าต้องการจะให้เต็มโลก จะไปขน,นของที่ไหนมาให้เต็มโลกหรือว่าจะให้เต็มความปรารถนาของผู้รับทำยังไงมันถึงจะเต็มให้อย่างนี้เท่านี้แกก็อย่าเอาเท่าน,น้นให้เท่าน,น้นแกอย่เอาเท่านั้นให้อย่างนี้แล้วแกก็อยากได้อย่างน,น้นแล้วก็อยากได้อย่างนั้นความอยากไม่มีที่สิ้นสุด ในเมื่อเราให้ให้เขาเต็มความปรารถนาไม่ได้ก็ชื่อว่าเราให้ไม่เต็มเป็นอันว่าทานบาร,รมีอย่างเดียวก็หาทางคําว่าเต็มไม่ได้นี่ถ้าอย่าแปลว่าเต็มเฉยเฉยมันก็อย่างนั้นนี่ท่านบอกว่าบาร,รมีนี่อ้่จพูดให้ตรงตามความเป็นจริงก็ต้องแปลว่ากําลังใจคือกําลังใจของเราทรงอยู่ในระดับนั้นตลอดเวลา ในการศึกษาเพื่อความเป็นประโสดาบันทั้งนี้ค็อันดาท่านพุทธบริษัททุกท่านอย่าลืมว่าอตมาพูดนี่พูดตามตำราขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ทรงสอนและจงอย่าถือว่าคำสอนทั้งหมดเป็นคำสอนของอาตมา จงถือว่าคําสอนนี้เป็นคําสอนขององค์สมเด็จตัมมาสังโฆตเจ้าวในได้เพียงอาตมาเรียนมาแล้วก็มาเล่าสวยท่านฟังมาบอกให้ท่านฟังแล้วก็จงอย่าทึกทักว่าอาตมาเป็นพระอริยเจ้าทีจะยุ่งกันใหญ่จงสร้างความเข้าใจเพียงว่าอาตมาเป็นเพื่อนที่รักของท่านก็แล้วกัน ต่างคนต่างเราก็รักความดีด้วยกันแต่ว่าความดีที่เราทํานั้นจะดีมากดีน้อยก็เปอีกเรื่องหนึ่งซึ่งเราก็ไม่สามารถจะดัดแปลงแก้ไขได้เป็นอันว่าจงเข้าใจไว้ว่าธรรมาจะพูดอะไรไปก็ตามจงอย่าคิดว่าธรรมมาเป็นพระอริยเจ้า ขอจงทําความว่าความรู้สึกไว้อย่างเดียวว่านี่เป็นธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสมัมพุทธเจ้าที่ทรงสอนไว้เพื่อยังปฏิบัติธรรมของเราให้เข้าถึงความเป็นพระอริยเจ้า <c oughs> แล้วก็ไม่ต้องมาย้อนถามว่าถ้าไม่เป็นพระอริยเจ้าสอนได้ยังไงก็บอกแล้วบอกแนะนํากันไปตามที่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาท่านแนะนามา ันว่ามาอย่างนี้อาตมาก็ว่าไปอย่างนั้นก็หมดเรื่องกันไปเป็นอันว่าอาตมาเป็นสะพานเดินเท่านั้นยี่สสำหรับบาร,รมีนี่ตอนที่บรรดาพระบโบราณอาจารย์ท่านหลายท่านสอนกันเมื่อเห็นว่ากำลังจิตของสิทธิ์ของท่านใกล้จะเข้าจุดความเป็นประโสดาบันท่านก็เร่งรัดว่าจงสร้างบาร,รมีให้ครบถ้วน หมายควาว่าทำบาร,รมีที่มีอยู่ใ,ให้ครบถ้วนให้จิตมาทรงตัวในบาร,รมีสิบระการบาร,รมีสิบระการนั่นมีอะไรบ้างต้องเปิดตำลาไหมหนึ่งทานณบาร,รมีมีกำลังใจพร้อมอยู่เสมอในใการให้ทานการด้วยการสงเคราะห์ การทานที่เราจะให้นี่เราไม่ได้ให้เพื่อหวังผลตอบแทน <c oughs> เขาจะตอบแทนด้วยทานอันเป็นวัตถุแล้วก็ตามาจะตอบแทนในการสน,นเสริญเย็นยอด้วยการยกย่องก็ตามไม่มีสำหรับพวกเราเราต้องการอย่างเดียวให้เพื่อการสงเคราะห์ให้เขามีความสุข และในขณะเดียวกันเราก็มีความรู้สึกว่าการให้ทานไปครั้งหนึ่งชื่อว่าเราตัดโลภะความโลภโลภไปจุดหนึ่งความโลภมันขาดไปเลยจุดหนึ่งให้สิบครั้งความโลภตขาดไปสิบชิ้นให้ร้อยครั้งความโลภขาดไปร้อยชิ้นให้มากความโลภขาดไปก้อนใหญ่ให้น้อยความโลภขาดไปก้อนเล็ก นี่หมายถึงว,ว่าให้ใหเด็กให้เด็กศรัทธาให้เพื่อการสงเคราะห์ไม่ใช่หมายถึงว,ว่าการให้เพื่อแข่งขันกันอันนี้ไม่ใช่เป็นอันว่าเราจิตใจในการที่เราคิดว่าจะให้ทานการสงเคราะห์มันมีเป็นปกติดั้งแต่ลืมตามานจนกว่าจะหลับไปใหม่ใจมันพร้อมอยู่เสมอเพื่อการสงเคราะห์ในก็ด้วยการให้ทาน ว่าให้เป็นแล้วอารมณ์ใจของเราก็ชื่นบางคิดว่านี่ความโลภหายไปอีกชิ้นอีกแล้วจิตเราก็มีความเบาความสร้างความชุ่มชื่นในเกิดขึ้นมาในจิตนี่เป็นกําลังใจจุดหนึ่งในบารมีสิบรการให้ส่งไว้ว่าเราพอใจในการให้ทานใน <c oughs> การให้ทานเมื่อความเป็นประสงดาบันก็ต้องเลือกเหมือนกัน ถ้าให้ไปแล้วจะเป็นภัยย้อนหลังเข้ามาหาเราหรือว่าจะเป็นภัยเพื่อทำลายบุคคลอื่นจงอย่าให้เป็นการสนับสนุนโจรน,นี่ไม่เป็นการสมควรเวลาจะให้ก็ต้องใช้ปัญญาเป็นเครื่องพิจารณาเสียกอ่อนอย่าให้ทรงเดชจะไม่มีผลนี่ข้อดีสองท่านบอกสีละบารมี ศีลบารมีหมายความมีกำลังใจและรักษาอารมณ์ของศีลให้เต็มถ้าพระก็ศีลสองร้่สิบเเต็มครบทุนบริบูรณ์สมณรทรงศีลสิบให้เต็มครบทุนบริบูรณ์เทราวัตรงศีลห้าครบทุนบริบูรณ์คำว่าศีลบริบูรณ์นี่ไม่ใช่หมายความว่าเราจําศีลได้ เราต้องระมัดร,ระวังว่าไม่ยอมให้สิงข้อใดข้อหนึ่งบกพร่องเป็นอังขาดเราจะรักษาสินโดยชีวิตเราจะยอมตัวตายดีกว่าสินงขาดอารมณ์ทรงสิ่นต้องลืมตาถึงหลับตาเราจะไม่ลืมเรื่องสิลของเราเป็นขาดจะระมัดร,ระวังว่าให้บริสุทธิ์อยู่เสมอแล้วข้อดีสามเมฆธมะ เป็นบารมีที่สามเมคขมมะนี่แปลว่าจิตรเราน้อมไปเสมอว่าจะพยายามทำลายอารมณ์ที่พอใจในกรามให้พินาศไปนี่สำหรับระสวโสดาบันนี่ยังไม่หมดเป็นอันนว่าเราจะมีพอความพอใจในเรื่องการมากามารมณ์เฉพาะขอบเขตของเราเท่านั้น คือนั้ระหว่างสามีระพัญญาเราจะไม่ต้องการเสวยกามารมนอกเหนือไปจากสามีระพัญญาของเราอย่างนี้จัดว่าเป็นเนคขมะของพระโสดาบันแต่นอกจากนั้นอารมณ์ใจก็คิดไว้เสมอว่าเราจะพยายามตัดกามาชันทะลดความรู้สึกในการมด้วยการทำลายารทำลาย กามฉันทะนนิวอนลดความรู้สึกในกายในกายด้วยการพิจารณาสก,กายยติทิและอสุปกรรมฐานจะไม่เมาในกามาฉันทะมากเกินไปทั้งทั้ง,ท,งที่อยู่ระหว่างคู่ตัวผัวเมียก็ตามทีแต่ถ้า,าเรานี้ก็หาทางลดเท่าที่จะพึงจะลดได้ แต่ว่าไม่เพื่อเป็นการไม่ทำลายกําลังใจสิ่งอะไรกันพยายามรักษากําลังใจสิ่งอะไรกันไว้หรือว่าบัวไม่ช้าน้ําไม่คนเราจะพยายามระงับหาทารงระงับความโกรธและความพยายามบัตไม่ให้มันฟัวเกินไปเพื่อเป็นการรักษากำลังใจให้มีความสุขนี่มาบารมีที่สี่ที่เรียกว่าปัญญา ปัญญาตัวน,นี้หาทางความรอบรู้พิจรารณาดูตามความเป็นจริงใช้ปัญญาในทัศนะของมรสโสดาบันอย่าลืมว่าบาร,รมีตอนนี้เป็นบาร,รมีของมรสโสดาบันมานั่งพิจรารณาหาความจริงว่าเราเกิดมานี่มันก็เป็นทุกข์ตั้งแต่วันเกิดถึงวันนี้ไม่มีอะไรเป็นสุขแล้วต่อไปคอยาถึงวันตายมันก็ทุกข์ตลอดเวลา ดันั้นความเกิดจริงเป็นปัจจัยทุกข์ที่เราไม่ควรคิดว่าจะเกิดต่อไปนี่การที่เราจะไม่เกิดต่อไปเราควรจะทำยังไงพยายามหาทางเแต่งความเกิดใหญ่มีอยู่สามอย่างคือโลภความโลภโทสะความโกรธโมหะความหลงเราจะพยายามหาทางทำลายความโลภให้พินาศไป ทำลายความโกรธให้วินาศไปทำลายความหลงให้วินาศไปตามกระแสพระสัทธมเทศนาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่สอนไว้ทำใดที่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาทรงแนะนำว่าเป็นความดีควรประพฤติธปฏิบัติเราจะทำตามนั้นทุกอย่างโดยไม่ฝ่ฟาฝืนคำสั่งและคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้า ทำใดที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแนะนําว่าทำนั้นเป็นธรรมที่เป็นอกุศลคนละเราจะละทุกอย่างจริยาใดที่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดากล่าวว่าเป็นปัจจัยให้จิตฟ่องใสเราทําตามนั้นนี่เอาเปัญญาของเราใช้ให้เป็นประโยชน์แล้วก็มีอารมณ์ทรงตัวอย่างนี้อยู่ตลอดเวลาเป็นอันว่าทําให้เต็มอยู่ตลอดเวลา แต่ว่าเต็มขั้นระดับพระโสดาบันมาวิริยะในบารมีที่ห้าบารมีนี้องค์สมเด็จตสมาสมุทธเจ้ากล่าวว่าต้องทำกำลังใจให้ทรงความเพียรต่อสู้ต่อประสักทุกอย่างที่จะเข้ามาขัดขวางไม่ว่าอะไรทั้งหมดที่จะเข้ามาทำลายหักร้างเรา เพื่อให้หมดกำลังใจที่แอพึงประพฤติธปฏิบัติสิ่งต่างหลายเหล่านั้นเราไม่ต้องการมันจะมีปรสศักต้านทานแข็งแรงเพียงใดก็ตามทีเรานี้จะไม่ยอมย่อท้อจะไม่ยอมถอยหลังจะฟันฝ่าวาสากนั้นให้พินาศไปถ้าเราไม่สามารถจะทรงกายไว้ได้คือจะตายเพราะฟันฝ่าวาสักนั้นเราก็ยอม เพื่อเราจะก้าวเข้าไปสู่ความดีกำลังใจอย่างนี้ต้องทรงเป็นปกติไม่มีการท้อถอยไม่ท้อแท้ไม่ถอยหลังนี่มาขันติความอดทนความอดทนต้องมีเพราะจิตเรามันชั่วยอยู่มากมาก็หาความดีอุปสรรคความจิตความอุปสรรคทางจิตมันก็มีมากก็ต้องต่อสู้กัน ไม่ว่าอุปสรรคใดๆก็ตามจะเป็นอุปสรรคทางกายก็รอุปสรรคทางใจก็ตามที่มันจะเกิดขึ้นโดยประการใดก็ตามเราไม่ยอมท้อถอยอดทนต่อสู้จริงถึงที่สุดกําลังใจจะไม่ยอมผ่อนลงให้ต่ําลงจะพยายามเฟื่องฟูอารมณ์ต่อสู้ให้มากขึ้นตามลาดับย่ไม่ท้อถอยสัจจะต้องทรงความจริงใจไว้เสมอว่า เราจะนึกถึงความตายเป็นปกติไม่ประมาทในชีวิตเยคิดไม่เสมอว่าเราจะต้องประคับประคอ,องอารมณ์ใจของเราให้อยู่ในขั้นในในความดีนั่นก็คือหนึ่งยอมรับนับถือคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์มีศินห้าบริสุทธิ์มีพระนิพพานเป็นอารมณ์ จะไม่ยอมไม่มีความต้องการในการเกิดต่อไปขึ้นชื่อว่าความเกิดจะไม่มีสําหรับเราก็ต่อไปจะเป็นข้อที่แปดเรียกว่าอธิฐานบารมีอธิฐานนี้แปลว่าตั้งใจให้ทรงใจไว้ตั้งอารมณ์ไว้ว่าถ้าเราจะทำอย่างนี้เราจะทรงความดีเราจะเป็นบสุดาบันให้ได้เราจะไม่ท้อแท้เราจะไม่ถอยหลัง คุณธรรมอันใดที่มีจะทําให้เราเป็นมรโสนดาบัานคือนหนึ่งมรณานุสติกรรมฐานร่างกายจะต้องตายรู้อยู่ทุกวันแล้วคุณพระพุทธรธรรมสงฆ์คุณของศีลเราจําได้ทรงตัวใครจะชวนไปที่ไหนเราไม่ไปแล้วเกาะคุณพระรัตนตตรายทั้งสามรายการนี่พอและมีศีลไวสุด จิตใจน้อมยอมรับพระนิพพานเป็นอารมณ์บารบมีที่ก้าทั้งกล่าวว่าเมตตาตัวเมตตานี่เป็นตัวคำชนที่มีความสำคัญจิตใจตั้งไว้มั่นว่าเราจะมีเมตตาความรักในตัวเราก็ดีบุคคลเอื่นก็ดีสัตว์เองก็ด,กดีจะไม่ยอมให้ฆ่าาจจ,าจิต คำว่าเป็นอมิกล่าวคือศัตรูจะไม่มีสําหรับเราเขาประกาศตนเป็นศัตรูเป็นเรื่องของเขาสาหรับเราไม่ยอมเป็นศัตรูกับใครจะมีเกลจ,จิตใจเต็มด้วยความเมตตาปราณีเป็นปกติข้อสุดทา้ายเบขาความวางเฉยตัวนี้หมายว่าเฉยตัวประสาท ขึ้นเชียวประศักใดๆก็ตามถ้ามันจะพึงเกิดขึ้นกับเราโดยลักษณะใดก็ตามอาการอย่างนั้นจะไม่มีสำหรับเราเราไม่ท้อแท้เขาจะด่าเราก็เฉยเขาจะว่าเขาเราก็เฉยเขาจะชมเราก็เฉยแต่ว่าเฉยแบบประโสดาบัน มันจะป่วยไข้ไม่สบายก็เฉยมันจะตายก็เฉยเฉยแบบประโสดาบันไม่ใช่แบบอรหันพระสดาบันยังมีโกรธแต่ว่าระงับความโกรธเขาไว้ที่ว่ามันอยากจะด่าได้ก็ช่างมันอดใจว่าไม่ตอบมันอยากจะเลวคนเดียวก็เฉินเลวไปเราไม่ขอเลวด้วยไม่ช่วยสนับสนุนความเลวของเขานี่แต่มันอยากจะป่วยก็ทราบแล้วว่ามันจะป่วย อยากป่วยก็เชิญนักษา,าหายก็หายไม่หายตายก็ช่างมันตายแล้วเรามีความสุขถ้าไม่จะตายก็เชิญมันตายไม่ว่าอะไรถ้าจะเกิดการาพลาดพลาดแจกของรักของชอบใจก็รู้สึกว่ามันเป็นของธรรมดามีรวมความว่าการปฏิบัติเพื่อความเป็นพเระเจ้าขั้นระโสดาบันเราก็มาสรุปกัน ในตอนที่เรียกว่าบารมีสิบประการนี่พระโบราณอาจารย์ที่ท่านสอนมาท่านสอนแบบนี้ท่านบอกว่าตอนนี้ต้องควบคุมกําลังใจในบารมีสิบประการให้ครบถ้วนอย่าให้บกพร่องให้จิตมันเต็มอยู่เสมอเมื่อจิตมันเต็มอยู่ในขั้นบารมีสิบประการในขั้นของปสุนาบันแล้วอารมณ์ตอนหนึ่งมันจะเกิดขึ้น มันยัเกิดขึ้นขึ้นมันเองคืออารมณ์มีจิตรักพระนิพพานเป็นอารมณ์อา,อารมณ์จิตมนรรำงเหนียวในพระนิพพานรักพระนิพพานคิดอยู่เสมอฝันอยู่เสมอใกล้ค,คนอยู่เสมอว่าเราต้องการพระนิพพานอารมณ์ที่ต้องการบระนิพพานนี่พระโบราณอาจารย์ท่านบอกว่าเวลานี้จิตเข้าสู่โคตรภูยานแล้ว คำว่า,าโคตรภูยานก็หมายความว่าจิตอยู่ในระหว่างโลกีกับโลกุตระเหมือนกับเรายืนอ,อยู่ที่รำรางเล็กๆเท้าซ้ายเหยียบทางนี้เท้าเท้าวขวาเหยียบทางโน้นทั้งสองเท้ายังเหยียบอยู่ไม่มีเท้าใดาย,ยกถ้าเรียกว่าโคตรภูยานหลังจากนั้นไปช่วขณะไม่มากนะักอารมณ์จิตก็จะยอมรับนับถือกอของธรรมดา จะมีอารมณ์เห็นว่าใครจะดา่าใครจะว่าจะนินทาจะดันเสรินถือว่ามันเรียกเป็นเรื่องธรรมดาอารมณ์ใจจะไม่หวั่นไหวนักก็มีเมืนกันแต่มีไม่มากนะักเรียกว่าพอมีแต่ว่ามีไม่มากพอตัวธรรมดาเกิดขึ้นมาแล้วตอนนี้อารมณ์ใจของเรามีความมั่นคงมีจิตตรงต่อพระนิพพาน มองไปดูทานก็เต็มเปี่ยมในการบริจาคทานพอใจในทาน <c oughs> มองไปดูศีลศินของเราก็บริสุทธิ์ผุดผ่องตอนนี้ถ้าเราจะมองไปดูความรู้สึกพอใจในร่างกายก็รู้สึกว่ามารักน้อยลงไปเห็นว่าร่างกายเป็นแต่เป็นเรือนร่างที่อาศัยเท่านั้น เราจะไปมองดูคุณพระรัตนตรยัยคุณพระพุทธเจา้าคุณพระธรรมประสงเราไม่ยอมเหยียดหยามเป็นนขาดจิตใจของเรามีความเคารพพระรัตนตรยัยมีองค์สมเด็จพระบรมโลกกันนาสเปสสำคัญการอย่างนี้บรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านตามตำราแลวตามที่ท่านแนะนำกันมาทัางกล่าวว่าเป็นประสดาบัน ยิ่ถ้าเรามาพูดกันถึงมรรนนาบันอาจจะถามว่าทําไมไม่แนะนําในการทรงฌานบ้างละ่ะก็ต้องตอบว,ว่าสําหรับความรู้ขั้นสุขวิปัสสโกท่านไม่ได้เป็นั่งปล้ำกับสมาธิทั้งวันทั้งคืนท่านปล้ำกับอารมณ์ความคิดหาความเป็นจริงการทรงอารมณ์อยู่นอยู่ในด้านกุศลคิดหาความตายว่ามันจะมีกับเรา คิดว่าเราก่อนจะตายเราจะต้องนับถือพระพุทธเจ้านับถือพระธรรมนับถือพระสงฆ์เพื่อการอารมณ์หลงให้ไปสู่อาบายภูมิแล้วเราจะต้องมีศีลบริสุทธิ์เพื่อตัดอาบายภูมิให้มันเด็กขาดนอกจากนั้นก็มีอารมณ์มุ่งมาดปรารถนาในพระนิพพานเป็นอารมณ์เมื่อว่ากันอย่างนี้ก็รู้สึกว่าเห็นว่าจะไม่มีอะไรมาก มันไม่มีอะไรมากแค่นี่บริษัทรวงท่านพุทธบริษัทรวมความว่าความบับการที่จะเป็นประสบดาบันพราว่ากันสั้นๆก็คัดเศษเดียวจบมิว่ากันมาอย่างนี้ว่ายาวที่สุดน้อยคนนักที่เขาจะปฏิบัติตามแบบนี้ที่ว่ามาแต่ถึงอะไรก็ดีก็พยายามว่าไป ว่าไปเพื่อความเข้าใจขบันดาท่านพุทธบริษัทแต่ความจริงพิจรนารณาแล้วมันจะเกินเกินความพอดีไปทั้งนี้เพราะอะไรพูดว่าคุณแห่งบะโศนดาบันไม่จําเป็นต้องเดินทางให้ไกลถึงขนาดนี้แต่ดีบายมาไกลหลายสิกิโลแบบนี้ก็เกรงว่าท่านจะท่านจะไม่เข้าใจตอนใดตอนหนึ่งเท่าน,นั้นอันลบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่าน รวมความอารมณ์แห่งบบโสดาบันในขั้นสุขวิปัสสโกสำหรับวันนี้ก็ถือว่าจบแต่เพียงเท่านี้และเบโสดาบันขั้นสุขิสุขวิปัสสโกก็จบลงต่อนนี้ไปขอทุกท่านตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มันกำหนดรู้ลมไม่ใจเข้าให้ย่ออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามอธิยาศัยึงกว่าจะได้เวลาที่ท่านต้องการสวัสดี